โจะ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 ได้ยินเสียงเปล่า ตรงไหนเนี่ย โอเค ไปหาหนังวัวก่อน
เอ้ยกูจะเอาเวลเนี่ย
โอ้ยขึ้นมาแล้ว ไปหาหนังวัวก่อน โอ้ ฟาร์มไก่ GG Easy ฟาร์มไก่ เนื้อหมูมาจากไหนนี่
เอาเวลมาจากไหนอะ
เรียกอะไรเหรอ ไหน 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 อยู่ไหน โทรกลุ่ม มาว่า GG Easy WSD
โอ้
ก็โทรได้ ไม่ มันเวลาผมโทรใช่ไหม ผมบอกให้ฟัง เวลาผมโทร มันจะไม่ได้ยินเสียงผมพูด ผมจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะ ก็คนที่ดูไปแล้วก็ลบทิ้งไปแล้ว มันมีผมไลฟ์สดอยู่คลิปหนึ่ง คลิป ROV ไง เกมนะ
กูเนี่ย
ซึ่งมันไม่ได้ยินเสียงผมเว้ย ไม่รู้ทำไม ซึ่งผมไปเปิดดู เอ้า ไอ้เหี้ย โทรอยู่ไอ้เหี้ย ก็เลยไม่อยากโทรดีกว่านะ ก็ GG Easy เลย แล้วจะไปหาหนังวัว และกินเนื้อวัว เฮ้ย ไก่ มันอยากได้ไก่ใช่ไหม เราทุบไก่ให้ โอเค ไม่ได้ไก่ละ มันหาเนื้อ เอ้ย เจอวัว เจอวัว โอ้ หนังวัวมา ข้าอยากได้หนัง โอเค ได้หนังหนึ่งอยู่ ไอ้สมุดนี้จะเอากระดาษมาใช่ไหม แล้วก็มาใช้เยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ภารกิจเราหาหนัง ผมโทษทีนะครับ ว่าทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่ต้นคลิป คานไงคาน พอตรงๆคลาน ไม่ใช่คลานภาษาไทยของเขานะ ขี้ขะขี้เกียจจบ <laughs> โอ้ แต่ก็คงกระดาษเราว่าทำไมทับพี่ทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ด้วย โทษจริงๆนะ ปกติผมจะถ่ายแล้ว แต่ว่ามันโทรกลุ่มกันเลยก็โทรไม่ได้นะ โทษที จะ มาในพอใจคลิปผมจะได้ประจำ ซิกซิกค่าย เดี๋ยวอันดับแรกหานางวัวกับคนแกะสองอย่าง เอาคนแกะไปทำอะไรทำรูปสิครับถามได้ มันจะมีป่าเมซอนอยู่ตรงนู้น ซึ่งเราไม่ไป ไม่มีวัว หรือว่าวัวเกิดตรงนั้น อ่ะเมื่อกี้มันไปไหนละ เอ้ยไก่ตัวนี้ไก่ตัวนี้ ดูดิมันไร้ปลาดีไหม โอเคมันไม่ได้ปลานีจริง กลับก็ได้พี่หลวง พื้นที่กว้างรู้สึกว่าวัวจะเกิดกันนะ สัตว์ปกติเขาก็ต้องเกิดที่ว่าที่พื้นที่กว้าง ถ้าไก่ก็เกิดบนเขาเนี่ย เห็นไหมหมูเกิดแล้ว เขาว่ากระโดดกับวิ่งไปด้วยนี้จะทำให้ หลอดอาหารเราอะจะ หายไปเยอะเลยนะ เป็นสาเหตุการกระโดดของเรานะ ใครที่ไม่เคยดูทีก็ไปดูคลิปเขาด้วยนะ มีคนบอกมาอยู่ โจ๊ะ มันอยู่ไหนวะ ได้หนังเกียร์ได้3อันไม่พอ มันต้องการเยอะกว่านี้ เอาเราปลาเราใจดีเก็บไก่เหี้ยนั่นแหละ มันไม่ใช่ดาบเพชรวะ ลืม อ้าวหายมึงไม่สนเองกันไหม นี่ไง เก็บไก่ให้มันด้วยนะ เดี๋ยวเก็บไก่ฝากมันด้วย เอาไปกินเองกินเองแล้วแต่ ไม่ว่า เอาต้นไม้ทำอะไรปลูกแม่งเลยเฮีย เดี๋ยวเราจะพาอ๋อเออจำได้แล้วจำได้แล้ว เดี๋ยวผมขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งไปคุยกับเพื่อน ได้กัน3คนนะ บอกไปเมื่อกี้ทำไมไม่โทร ก็ กูพูดกูไม่กิน ขี้เหี้ยถ้าใครไม่ได้กินก็โจ๊ะโจ๊ะด้วย มันได้กินไหมวะ มันคงจะได้กินเนาะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน intro ใหม่นะครับพี่น้อง ไป หน้าปกโปรไฟล์ผมเปลี่ยนแล้วนะค่อยส่งไปให้ดู สึกใคร นี่มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เราเห็นเป็นชั้นใต้ หรือว่า อ้าวกูเหี้ยหายไปแล้วไหนสัส ไอ้ fuck you เฮกคก มาแต่กลายเป็นเซิร์ฟมันมา ได้ขอลงหน่อย ลงไปหามัน เฮ้ยขอเซฟข้อมูลไปด้วยดีกว่า อะไรแบบขี้โกงขี้โกงไปแล้วโจ๊ะ มันพูดโจ๊ะเลยวะ เดี๋ยวต้อง teleport ไปตรงนี้ด้วยแล้วก็กลับบ้าน ทำชั้นหนังสือ แล้วก็ ถังซึ่งไม่มีเหล็ก อี เหล็ก นี่ไงมีอยู่3ก้อน เอา3ก้อนไม่ได้เผาที่ลืม เผาได้2ก้อน เดี๋ยวเราจะไปมาแล้วนะ
โอ้ ได้อีกอยากได้อีก
มันต้องไปใจว่ากล่องนี้มันคือกล่องอะไรกล่องเก็บของนะเพชรนะ และเราทำไม เอาเพชรมา
โอ้ my god เพชรเยอะเลยกูรวยเพชรแล้ว
2 ก้อน อีเหี้ย เอา
เพชร
2ก้อนที่มันนี่เอาไป6 4ก้อนเลยเหี้ย
โอ
โอ้ยทำไมมันวะ
้
โอ้ไม่รับเพชรอยู่เอ้เกล กูขอแล้วกันนะพี่น้อง จะคราฟอะไรเดีย นี่ไงได้แล้ว ไม่มีลูกธนู ไปฟังสเกิร์ตตั้งแต่ฟัง เดี๋ยวผมจะเก็บเหล็กไปจะอุดอุ้ยพี่ดิ อ๋อโอเค เอาไป4ก้อนอ่ะ แล้วเพชร2ก้อนกว่า อ๋อโอเคผมนึกออกแล้วผมจะทำตัวชัก เราเองไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้แล้วกันนะ เอา pickaxe เหล็กดีกว่างก เอาอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไงตาบอดแล้ว ขุด ขุด โอเคนะ
เย้
ตกเข้าใหม่เนี่ยนะ
กูได้เพชรมาเยอะเลย
Easy เราต้องขุดตรงนี้นะ ไว้ทำสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม ให้หนังสือไง เออ ตีกู มึง อะไร อะไร เอาความอะไรอะ เอาอะไรอะ เอาขวาน ขวานกูมา ขวานกู กูไปทางไหนแล้ววะ มึงเอาไป ไม่เลยเหี้ย ห้ามโกหก กูถ่ายคลิปอยู่เหี้ย อยู่เหี้ย ลากกูเฉยสัส ไม่เผื่อเรามีหลักฐานนะพี่น้อง ชัดเจน เลเวล เอา อะไรวะ อะไรมาเนี่ย อะไรมาเนี่ย มีเหล็กเยอะ เหล็กเยอะ แต่ก่อนจะจบ